ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ครัวม่อนไข่ เรามาเที่ยวกัน3คนนะคะ ที่สวนผึ้ง อันนี้ เดี๋ยวเราจะฉายบรรยากาศโดยรอบให้ดูก่อนนะคะ บรรยากาศโดยรอบเพื่อนอ้วนดิ้ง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 ยิ้มหน่อยเดี๋ยวจะส่งไปให้เพื่อนแนทอีก เพื่อนจิ๊บไหนจะลองใส่ยายบรรยากาศโดยรอบหน่อยนี้
คนเยอะมาก แล้วก็สั่งอาหารไปได้สักครู่แล้ว ก็ยัง ไม่มาเลย
<laughs> แล้วเพื่อนๆทางนั้นสบายดีไหมอ่ะเพื่อนอ้วนถามเพื่อนแนทดิเดี๋ยวจะส่งให้เพื่อนแนท
มาถามดิแล้วเป็นไงจระเข้
ให้ กินไอ้ลิ้นไอ้เข้กินอะไรกันมีอะไรอร่อยบ้างที่ไปกินกัน
ไม่ได้ยินเสียงดังๆหน่อย
ได้ยินชัด
ตอนนี้เพื่อนกินอะไรเนี่ย
ไอ้กินนมแพะ
เพื่อนจะยัง
ทางนู้นคงไม่มีกินกันหรอก
ทางนู้นคงไม่มีกินกันเนาะแล้วก็ไม่มีสาวๆให้มองด้วยที่นี่สาวๆเยอะมาก
เนียน
สาวสาวๆกรุงเทพเยอะมาก เดี๋ยวเราจะส่งไปเป็น sample ก่อนเดี๋ยวเกิดแบบกับข้าวมาแล้วเราจะส่งไปให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวยั่วยั่วเพื่อนๆที่อยู่อัมพวา อาจารย์จำบ๊ายบายดิ บ๊ายบายก่อนเอาเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อนกัน บ๊ายบาย